ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาหาเปิดของยูเว่ดีกว่า ขอเช็คแพ็คนักเตะก่อนละกันอีเวนต์เหรอ อีเวนต์ที่มาใหม่น่าจะเป็นของ อ่า J League นะ นี่ไง J League นำทัพมาเลยนะฮะ อันนี้ skill นะครับผม skill skill นี่ไง อันนี้ที่มาใหม่นะฮะ เดี๋ยวนะ มาใหม่ต้องจัดทีมแบบไหน หรือว่ารวม รวมของ J League น่าจะรวมนะ ผมว่า น่าจะรวมของ J League ทั้งหมดนะฮะ เอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชิบหายแล้วไง อือหือ auto league โอเค feature ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ <laughs> feature ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผม ไปแลกไอลีกเม็กซิโกหมดแล้วนะอีเวนต์ก็ประมาณนี้แหละ เหมือนเดิมก็คือแจกห้าสิบทองเพิ่มขึ้นมานะฮะ อย่างอื่นล่ะ อย่างอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรนะ นะก็จะมีอิตาลีนะฮะ club selection ของอิตาลี selection ของยูเว่น่าจะแค่นี้นะฮะ น่าจะแค่นี้ โอเค เอ้ยห้าร้อย eFootball point สามารถกดดูวิดีโอแล้วก็รับ ห้าร้อย ได้นะครับผม นะครับผม โอเค มา ชุดนี้ใครดีสุด สกินเนียดีสุด ชุดนี้ใครดีสุด วลาวิกดีสุดนะครับผม วลาวิกดีสุดนะ อืม แต่ชุดนี้เปิดได้ไม่จำกัดนะ นะ เปิดได้ไม่จำกัด นักเตะมีกี่คน ก็มีแค่นี้ ก็ ก็คือโอกาสได้ feature แน่ๆแหละนะครับผม ใครเจียมสุดก็คือสกินเนียกองหลังนะฮะ กองหลังแน่นๆนะฮะหมดแล้วนะครับผม ก็มีชุดนี้นะฮะ โอเค ชุดนี้ถ้า ถ้าแบบอยากได้จริงๆนะ คอสติสก็ถือว่าโอเคนะฮะวลาวิกเหรอ อืม ก็ยังไม่เท่าไหร่ เอาจริงชุดนี้มันก็ไม่ค่อยน่าเปิดหรอกนะจริงๆนะ มันก็ไม่ค่อยน่าเปิดหรอกนะฮะ ไม่ค่อยน่าหรอก แต่ก็อิตาลีเนี่ย มันก็มีอีเวนต์มาบ่อยๆนะ แต่ก็เปิดไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับผมสำหรับยูเว่นะ มา ไปครับผม ครั้งแรกนะฮะ ครั้งแรกสำหรับแพ็กยูถ้าถ้าได้คอสติสก็ดีวลาวิกก็ดีนะครับผม สองคนนี้สองตัวแนวรุกนะฮะ ก็ถือว่าโอเค ได้คนอื่นก็ไม่ค่อยโอเค <laughs> นะเอาจริงเป็นแพ็กที่ประหยัดเงินอีกชุดหนึ่งนะนะสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นเปิดอะไรเยอะ ก็เน้นเฉพาะทีมที่ชอบนะ ก็ถือว่าเบอร์สิบเจ็ดเหรอ โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยนะครับผม ทีเดียวคอสติสเลยฮะ อื้อหือ แต่รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ย stat overall เนี่ย อาจจะสู้ตัว Club Selection ตัวเก่าน่าจะยังไม่ได้นะแต่ก็มาบ่อยเหมือนกันนะคอสติสเนี่ย เป็นตัวเปิดริมเส้นที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะฮะดีที่สุดนะตอนนี้ไปครับผมครั้งที่สองฮะไป ถ้าได้เวลาวิกนี่จบเลยนะ จบพอเลยนะ โอเค มา ใครเอ่ย ใครเอ่ย โอเคแต่เปิดแพ็คอย่างนี้มันดีมันดีตรงที่ว่ามันคุ้มแน่ๆก็คือได้ตัว feature ห้าดาวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย เอ้า จบแล้วครับผมพอแล้ว ชุดนี้ผมพอแล้ว โอ้โหทำไมเวลาเปิดแพ็คมาลิดเปิดแพ็คที่แบบตัวที่ต้องการทำไมไม่มาแบบนี้วะ เนี่ย โอเค พอแล้วครับผมชุดนี้ ส่งตัวที่อยากได้ที่อยากเล่นพอแล้วนะครับผมคนอื่นช่างแม่ง พอแล้วครับผมโอเค เป็นการเปิดสองครั้งที่ หืมนะ ส่งตัวที่อยากได้จริงๆนะวลาวิกตัวที่ดีที่สุดในชุดนี้นะครับผมวลาวิกวลาวิกโอเค นะสองคนสองคนนะครับผมคอสติสวลาวิกนะแต่วลาวิกเนี่ยเล่นยาก คนนี้ผมบอกเลยว่าเล่นยาก ซึ่งผมก็มีนะ มีหลายมีกี่เวอร์ชันนะ ขอดูของยูเว่ก่อน ยูเวนตุสเหรอ ดูยังไงก่อน ยูเวนตุส คือมันมันเล่นยาก มันคือเหมือนมันไม่ไม่ค่อยเข้ามือ นะเวอร์ชันก่อนๆอะนะ เหมือนจะไม่ค่อยเข้ามือ คอสติส ไม่มีแบบไอดีนี้ น่าจะเป็นไอดีรองนะแต่ก็เคยเล่นรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้านะนะโอเค นะเรียบร้อย นะครับผม เรียบร้อยดี กองหน้า จัดไป โอเค สไตล์อืมสไตล์นี้น่าจะเจ๋วอยู่นะ น่าจะเจ๋วอยู่นะ นะตัวอื่นสไตล์นี้ป่ะวะวลาวิกที่เด็ดเหรอ เกมรุกเหรอวลาวิกวลาวิกวลาวิก อืมหรือว่าจำผิดคนปะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเปิดแพ็คของยูเว่ก็ถือว่าคุ้มสุดๆในการเปิดสองครั้งนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปลาบ๊ายบาย Let's go.